คนคือเป็นการวิธีการดูดน้ำมูกที่แบบได้ผลดีอ่ะแล้วดูดออกดีมากๆแต่ว่าก็ต้องใช้แรงนิดนึง อันนี้นะ แล้วก็จะดูด อืม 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 ไม่มีละ ให้ดู น้ำมูก คือถ้าลูกยอมอ่ะมันก็จะง่ายแต่ว่าถ้าลูกไม่ยอมก็ต้อง ก็ต้องล็อกอ่ะแต่อเล็กซ์อ่ะก็จะมีวันแรกที่เขาไม่ยอม แต่ทีนี้พอเขารู้ว่าเขาทำแล้วเขาแบบจมูกโล่งเขาก็ยอม นะโอเค